สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวห้องที่ Hyatt Regency สมุยค่ะ เข้าห้องมานี่เลย เป็นมินิบาร์นะคะ มี น้ำดื่มให้ฟรีนะคะ ตลอดเลยน้ำแข็งด้วยนะคะ อันนี้บอกเขาได้ตลอดเลยนะ ถ้าหมดนะ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นเครื่องดื่มนะคะที่ชาร์จเพิ่มนะ ถ้าอยากได้นะคะ ก็ เพียงแค่สั่งเหมือนกันนะคะ แต่มีการชาร์จเพิ่มนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้นะคะฟรีค่ะ เป็น accessory นะคะ เพิ่มเติมกาแฟนะคะพวกนี้ ต่อมานะคะ ช่องนี้นะ อันนี้เป็นขนม อันนี้ชาร์จเพิ่มนะคะ ถ้าจะกินนะ โอเค อันต่อมากาน้ำ อันนี้ฟรีนะคะ ใช้ฟรีเลยนะคะ เรามาดูมุมอีกมุมหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นที่วางของนะคะ แล้วก็มีไอตัวนี้ด้วยตู้เซฟเนาะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เปิดนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นฟรี slipper นะคะ เอาไว้เดินนะ แล้วก็ laundry ด้วย laundry ซักผ้านะคะ มาฝั่งนี้กันบ้างนะ ฝั่งนี้ข้างล่างเป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็น กระเป๋านะคะ ถ้าสมมติว่าเกิดไปข้างนอกนะ อยากพกไปนะคะ เพื่อ บรรจุของอะไรนะคะ ที่ใหญ่ๆก็เอาไปได้เลยเนาะ อันนี้ เรามาดูข้างในกันต่อดีกว่านะคะ ในส่วนของ เตียงนอนนะ นี้นะคะ โอ้ เตียงนอนสบายมากเลยนะคะ โอ้ นุ่มมาก โอ้โห นะคะ อันนี้นะจองไว้นะ มีเตียงเสริมด้วยนะคะ ของคุณยายรี่นะคะ อันนี้เตียงนี้นะ แล้วก็มีเตียงโซฟาด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นฝั่งข้างหน้าห้องค่ะ โอ้ เราไปดูข้างหน้ากันดีกว่า นะคะ ก็จะมีโต๊ะนะคะ แล้วก็บรรยากาศรอบๆนะ อันนี้ เป็นระเบียงนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันที่ ห้องน้ำกันบ้างจ้าเอมาเจอ <laughs> พอลูกก้าวนะคะ มาเจออ่างอาบน้ำนะคะ อันนี้โหดูดวิญญาณมากเลยนะคะ ก็คือลงอาบในทันทีนะคะ บอกว่าสนุกมากเลยใช่ไหมครับ แล้วก็สนุกไหมครับ ชอบไหมครับ ชอบไหม
มันก็ว่ายน้ำได้ด้วย
ว่ายน้ำได้ด้วยนะ อันนี้แบบเป็นอะไรที่ชอบมากๆเลยนะคะ ลูกก้าวชอบมากนะครับ ต่อมานะคะ เป็นในส่วนของที่อาบน้ำนะคะ ก็มีตรงส่วนฝักบัวนะคะ อันนี้ไม่มีที่กั้นนะ ใครมานะคะ ก็ถ้าเป็นคู่ฮันนีมูนนะ ก็โอเคมากๆเลยนะ อันนี้เป็นฝักบัวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอ่างล้างหน้านะคะ อันนี้อาจจะมา featuring กันนิดนึงนะ เรามาดูกันในส่วนของห้องที่ชักโครกกันบ้างนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นมุมชักโครกนะคะ อันนี้ ก็เข้าไปในห้องมีที่ปิดนะ ถ้าเป็นตัวชักโครกนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ที่ไฮแอท บ๊ายบาย